สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Parallel Realms กับ ThipZester นะคะ ก็กลับมาลงคลิปแล้วก็จะทยอยทั้ง stream ทั้งลงคลิปให้เนาะการ stream เนี่ยตารางก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงตู้ใหม่ แล้วก็การลงจัดทีมลงในด่านอ่าเพื่อจะเอาตั๋วนั่นเองนะคะ ก็เป็นตู้ของ PeriYu นะคะตัว PeriYu นั่นเองนะคะตัวนักดนตรีตัวนี้เนี่ยอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายแบบธาตุแสงอ่าเป็นสายระยะไกลนั่นเองนะทุกคนตัวนี้นะ ก็สำหรับใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับตรงนี้เนาะแต่ถ้า สามสิบ ครั้งเห็นไหมมันเขียนตรงนี้ว่า สามสิบ ครั้งเนี่ยก็จะได้ชัวร์ๆหนึ่งตัวนั่นเองเนาะนอกเหนือจากนั้นก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่ามันจะได้หรือไม่ได้นั่นเองนะก็จะมีกิจกรรมทั้งการเติมใครอยากได้แบบตั๋วเพิ่มนะตั๋วม่วงตรงนี้เพิ่มก็เติมได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสำหรับแพ็คของสายฟรีกับสายเติมนะคะถ้าสายฟรีถ้าอัพตัวละครตัวนี้ PeriYu เนี่ย ให้ถึงตามที่กำหนดนะคะก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปสำหรับใครที่เติมก็จะได้พวกนี้ด้วยนะได้เพิ่มมากกว่าคนที่ไม่ได้เติมนั่นเองเนาะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นด่านนะคะเราก็จะมาสอนวิธีการจัดทีมด้วยนั่นเองนะอันด้านล่างเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะอันนี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก็จะมีเป็นด่านหนึ่งถ้าเราเล่นเพิ่มด่านหนึ่งให้ครบหมดต้องเล่นให้ครบหมดนะถึงได้ตั๋วครบแล้วเราเอาไปสุ่มนั่นเองเนาะหรือจะเก็บรอเก็บทั้งครบทั้งสามครั้งก่อนแล้วเราค่อยแบบไปสุ่มทีเดียวก็ได้แล้วแต่ละคนแล้วกันเนาะอ่าแล้วก็วันพรุ่งนี้มันก็จะปลดล็อกด่านที่สองมาให้อีกวันนึงเนี่ยก็จะปลดล็อกด่านที่สามมาให้นั่นเองนะเราต้องเล่นให้ชนะทุกด่านนะทุกคนถ้าชนะเราก็ได้ตั๋วแล้วก็ของรางวัลที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนั่นเองนะวันนี้เราจะมาจัดกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือจัดแล้วเนี่ยลงแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยก็ดูตามนี้ได้เลยนะเรามาเริ่มที่หนึ่งขีดหนึ่งกันเลยนะทุกคนกด challenge เข้าไปได้เลยนะ ตัวที่เราจะจัดนะก็สามารถจัดตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาตัวไหนลงบ้างนะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ ที่ถัดมาตามนี้เลยนะอันนี้ถามอ่าพวก เอฟ ซี ใน Discord นะคะสมาชิกของเรานั่นเองเนาะ เขาแนะนำมาแบบนี้นะก็กดเรียงตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนตัวที่หกเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวนี้นั่นเองอ่าตามนี้เลยนะถ้าใครไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะกด Battle ไปได้เลยนะเดี๋ยวมาดูว่าจะชนะไหม เฮ้ย เฮ้ยเอฟเฟกต์มันสวยน่ารักดีนะเนี่ยไอตัวเนี้ย PeriYu เนี่ย อ๋อแต่มันติด stun นะฮะ เฮ้ยชนะไหมเนี่ย เฮ้ยอย่านะ เดี๋ยวเราให้แบบให้มันครบไปเลยไม่อยากกดข้ามนะคะทุกคน เฮ้ยหรือแพ้เหรอ อย่าบอกนะว่าแพ้ ถ้าแพ้เดี๋ยวเรากดใหม่นะ <laughs> ปึ๊บ มาลุ้นกัน เฮ้ย ชนะว่ะ เฮ้ย ตัวเดียวเหลือ PeriYu เฮ้ย PeriYu ตัวเหลือตัวเดียวคือแบบโหดมากนะฮะ ถ้าใครได้ไปแล้วก็ได้แบบซ้ำเยอะๆเนี่ย อัพดาวเพิ่มรับรองโหดแน่นอนนะ เรามาต่อกันที่ อ่า หนึ่งขีดสองกันนะคะว่าจะใช้ตัวไหนลงบ้างนั่นเองเนาะ เรามาลองอีกรอบนึงนะ เราจะลองจนกว่าจะได้นะ เพราะด่านสองเนี่ยเขาบอกมาว่ามันมีแพ้มีชนะสลับกันไปนะ เออ มันไม่แน่ไม่นอนนะสำหรับการจัดทีมอะไรแบบนี้ เราก็สลับแบบนี้ เฮ้ย หรือจะเปลี่ยนดี เดี๋ยวก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะฮะทุกคน กดไป เราจะ เฮ้ย หาย แต่ด่านนี้ยากนะ รู้สึกว่าจะยากนะฮะทุกคน เพราะมันมีตัวฮิลแล้วก็มีสตันตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ย ได้อยู่ อันนี้รอบนี้ได้ น่าจะได้ละ นี่ เจออันติเข้าไปปั๊บ เอ้ย หาย ประมาณนี้ อ่า รอบสุดท้ายตามนี้เลยนะ แคปตรงที่ทีมรอบสุดท้ายตรงนี้นะ เออ ก็จะผ่านนะฮะ สำหรับใครที่แบบเล่นตามที่บอกเนี่ย แล้วมันไม่ผ่านก็คือสลับตำแหน่งเนาะ ลองปรับตำแหน่งหรือเอาตัวอื่นๆมาลองใส่ดูได้นะคะทุกคน หนึ่งขีดสองไปแล้วนะ ด่านสุดท้ายคือ หนึ่งขีดสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ตัวไหนบ้างนะ ถ้ามันไม่ผ่านจริงก็แนะนำนะทุกคนปรับสลับตำแหน่งเอาเนาะ อ่ะ อันนี้เราไว้หลังแล้วกันนะ รู้สึกมันจะบางๆ เอาไว้หลังแล้วกัน เอาแท้งมายืนหน้าหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ใส่ตัวนี้ไป ปึ๊บ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันว่าจะได้ไหม เฮ้ย แต่เขามีสตันหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้ หนีวานะ หนีวา ปึ๊บ มาลุยกัน โอ้ ตีหลังเหรอ เดี่ยงไปแล้วหนึ่งตัวนะ เฮ้ย PeriYu PeriYu โหดเหมือนกันนะ มันมีเด้งเลือด เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยากได้ซะแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราได้ตั๋วครบเนี่ย เราจะลองกดสุ่มดูเลยนะ เออ ว่ามันจะมีดวงที่จะได้ไหม ปึ๊บ เพราะตู้แบบนี้เคยแบบสุ่มรอบแรกแล้วได้สองตัวก็มีนะทุกคน นี่เราได้ครบมาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะปลดล็อกด่านสอง แล้วก็วันต่อไปก็ด่านสามมาให้นั่นเองเนาะ ก็จะทยอยลงคลิปแล้วกันนะด่านสองด่านสามนั่นเองสำหรับ อ่าการจัดทีมลงนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะกดให้ดูเลยนะสิบตั๋วเราได้ทั้งหมดสิบตั๋วนั่นเองเนาะแต่ละด่าน ก็ได้ทั้งหมดด่านที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสามก็ได้มาสิบตั๋วนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยนะคะว่าจะได้ไหม PeriYu นั่นเองนะคะทุกคนหนึ่งสองสามปึ๊บ แต่มันก็โหดอยู่นะเอ้ยไม่มีสีทองเลยว่ะ <laughs> แห้วนะฮะเกลือมากอุ้ยม่วงสาม อย่างเกลือเลยโอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห โคตรเกลือเลยถ้าใครแบบสุ่มรอบแรกแล้วได้กี่ตัวแล้วบ้าง PeriYu ตัวนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน โอ้ไม่มีโอกาสเลยเหรอ เฮ้ยแต่ตัวมันเก่งมากเหมือนกันนะทุกคนตั้งแต่แบบลงด่านเมื่อกี้นะเก่งแล้วก็โหดเหมือนกันด้วยนั่นเองเนาะ อ่าสำหรับใครที่แบบอยากจะลองเล่นตัวนี้นะทุกคนก็มันมีแบบเช่าตัวนี้เห็นไหมเช่าทั้งหมดสามวันเนาะก็กดเช่ามาเล่นได้นะคะแล้วก็เอาไปลงด่าน arena ก็ได้หรือด่านหอคอยก็ได้นะคะเพื่อจะเราจะแบบ เฮ้ยเก่งขึ้นนะแล้วก็ด่านจะได้แบบดันสูงๆขึ้นนั่นเองเนาะมันมีให้เช่านะเช่าเล่นลองดู skill มันได้นะสำหรับ PeriYu ตัวนี้นั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ